เชวันา้าจะขึะ้นไปมุนี้เป็นทุกนาผานี่ยนะเนาะเชนนาผาเป็นตอนอานนี่ยวัน้าจะขึ้น

ืันนี้เฮาไปฟูอีกข้างเนาะวันนี้เฮาห้า,หากระหอดโคกขี้กระต่ายเนาะบริเวณตีนพูเป็นทีขีนี่มันากำลังจะเดินทางทีมงานทามีอยู่สามคนเนาะเอาหากระหอดโคกขี้กระต่ายบริเวณตีนพู เต็มค่าจะไปฟูมานี่มันเกือรายขั้งแล้วเอโดนเอาปไปเนาะจะได้ไปีกด้พวกกำไังใกล้พึงก็เสียมได้ได้ปะเือเดินทางกันอยู่สามคนไปกินต่อป่าเือบรโดนยำบริสุทิ์ฟู วันอยากกานอากาศเฮายามแรงเนาะอากาศมืนอีกหนาว,วาเดือนสามเดือนสามต่อเดือนสี่อันนี้ก็เม็นเขบบ้าใบใหม่ก็หล่นหมดเลยได้เป็นไรกับฝนตกเดือนสี่เดือน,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 นหานี่ก็ดอกกระเจียวแล้วเนาะออาแค่ดอกกระเจียวน,น,นี่ ตอนนี้เฮาอยู่โคกขี่กระต่ายอยู่ตีนภูนางออยเฮากำลังสิขึ้นทำเนี่ยทำชีเนาะอยู่ภูนางอ่อยสายภูสังแห่สมัวด้ลเฮาไิขึ้นสมัวบารยากาศเป็นอะไร ทำปติดตามชมกันเลยนะคือว่าพิเศษหมือนอะไรอย่างมากคือว่าทางรถก็มีแต่ว่าเฮาวนไปตามทางถ้ารถเกินก็อหอาตีผู้ แต่ว่าจะเป็นอย่างไงก็ phân tốc này lông ma là cả tải nó. Nói chung là nó ở đây có cái cho đây bọn. Nói chung là có gì đấy nó. Toàn là hết gì toàn à. เดี๋ยววันหน้าจะขึ้นไปมุมนี้เป็นผูกนาพ้านี่นะเนาะเป็นนาพ้าเป็นตอนอาเนี่ยันน่าจะขึ้นไป เพิ่งหาฟ้า,ามันก็ชี้นอค่อ,คอยนี่ก็แม่นหอนแล้วบริเวณที่วตีนครับ ไก่สีหอตแล้วเด้อขึ้นข้างหน,างหนา้าจะมีจะมีคันได้ตอนน้านี้แหละก็เสือชีวิตก็ได้ลอยขันเนาะหนาวๆก็จะฮอตเลย tôi nhắn tội bỏ lưu ác lắm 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 những mãi bố mẹ mọi người nè măng hai nè bà nọc kana nè măng kìa nè kataka taka taka taki mọi người nè mà à. hoặc là hiện nay măng hoặc là hiện nay măng hoặc là là hiện nay măng hoặc là hiện nay là hiện nay ไปนะงหานังนี่ค้อมันไปต่อได้บนี่ไปนักกินอะไรแบบนี้เขาบริเวณแถเนยเน ่คือว่าคนขึ้นมาแต่ละมือกลายบริขาดสายเนาะแต่ละมือ นี่ก็เป็ือนบริเวณที่ทำยาทำสีเออรวที่ทัดเคร่งพนังทำเกลี่วสวยงาม ये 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 बहुत डंग हम हम बोल वो जो 70 20 10 और मैं

何でかし บ่อนที่เพิ่นสักราบูชาเนาะขอพรได้อยู่บ่อนนี้ ตังบริเวณนี้ก็มนทำขี้เกียร์ เฮียที่ว่าไปใส่ผักใส่หญ้าใส่ผลปลูกที่ว่างามเนาะใส่ข้าวใส่น้ําก็งามคือว่าแต่ละมื้อนีคนมาบ่ขาดสายเนาะคือว่าหลายชวนชวนอ่ว่า

I don't know cái cái carbon con nì เนาะ thêm nấm gài ก่อนบัด nì thêm ข้าว thêm น้ำให้มันก่อน

ໄຂ้ຫອຍແບບນັ້ນເລີຍຕົ້ມນາກູບໍ່ດຽວຕົ້ມມາຫວານເລີຍໄກ່ກະໄດ້ເນາະເອີເອື້ອຍເອົາຖືວ່າຄົນມາຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະໂຕອອກກໍຊິຂທື່ທໍາຍທໍາສີນາະູນງອຍຜູ້ທໍາແຮງນີ້ เือมีประวัติศาสตร์หลายร้อยปีเนาะที่มาทำให้ีท่ว่าเป็นห้องระวปริศาธรรมศาสตร์าสาสตรไฉลีงไหวเนาะ <S <S ซึ่งมบีบอลใกระเมนที่ว่าน้ำรอดทื่ว่าห่างแต่ในขามาน,นี่ก็แม่บริเุทธเนาะประมาณ4-5เมตรนี่ยนหะ่างแต่นเนาะ ว่าทีมงานทามาอยู่สองสามคนเหมือนไม่นะเป็นโพงตดีว่านำไหลเนาะน้ะนนำมันออกมาตรงนี้เดี๋ยวว่านำรอดพื้นทำนนจอนเลยได้ ถือ <Okay. S 1> พนังทำนี่ก็ความนานี่บวแมนธรรมดานะเือพื้นตอนนี้มันเจือนลงมาเจือนลงมาจากเท่งนี้ตัวมันหลายปีแล้วประวัติศาสตร์นี่ก็เือว่าโอ้หลายร้อยปีเลยนะเือบวชฌมรถเล่าได้แต่ข้าวเนี่ยทำสีิ่นมาปฏิบัติทำ่นมาอยู่ีนตะกี้เิ่นในน้ำภาพประชาชน để sang nó hít bụng để nhầm lệch tham mưu của mầm nhà nâng ngầm มีกระแมนคันได้ขึ้นสู่หลังถับตัวหลังผู้น้อยเราจะขึ้นไปบึงด่านหรือว่าอ๋อคอยเนาะ,ะเวีนห้องเหี่ยวที่ว่าน้ำตก น,น,นี่คือบริเวณที่ว่าน้ำตกถ่ายน้ำผลเดือนแปดเดือนอเก้าผลตกมันเกสินลงมานี่แล่ว ແລະຄອງສິດທີມງານເຮົາມ່ວນກະຖືວ່າຍາມແລງກະບໍ່ຢາກປານໃດເນາະັດຖາທີ່ວ່າມາຍາມົນຖືວປົ່າມສຸດລີຍເພາາຕົກແຫງນນີ້ບໍ່ມະດາດ อรือธรรมศาสตแห่งนี้ทือว่าสวยสดงดงามอาเมนนีอยู่ระหวา่างวันนนะครคำมืองฟีนแข่งสวรรค์เขตนะทงิตตาเป็นตกนี่แมนสายผู้สังเฮ ที่ว่าหาเบิ่งธรมรมชาติงามๆแบบนี้ได้ยากเน็แต่ว่าฮะเนี่ยฝนเดือนแปะเดือนเก่านี่แหละฝนน้ำตกมันก็บุลดลงมาที่เชิงบุนนงงง 70, ลดับเนย่ยที่ว่าความสูงนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเมตรเลยเนาะบริเวณที่ว่าน้ำปาน้ำตก ว่าเดືอน8เดือน9นี่จะสวยงามอันนี้ถືอว่ายําไล่ใบไมมันก็ลแล้ว